สวัสดีจ้าพี่น้อง อบไก่อบไก่สูตรพญจอย
กินข้าว ไง
มา
ไก่บ้านบ่
ไก่แบบไก่แบบ
ไก่บ้าน
บ่เฒ่าบ่หยาบพอดีกิน บวงมาในดอก บวงก็ไม่มี ก็หาเลยเสือเอาตอนมันนะ ถ้ามันนี่เข้ากันเนาะ มันบ่ล่ะ
อืม
พี่จะผัดมันนิดนึง ขอว่าขอย่างขอใส่น้ำมันหมูเลย แซ่บบ่หำ
อืม
บ่จำอย่างบ่ นั่งเริ่มเมื่อไทยแล้วลงเหือใส่ ลงอย่างมันนั่งกินไข่ลูกไปจ้ะป่ะ
มันขึ้นนี่ ตัวหนึ่งมัน
สองอ่ะ
โอ้
ตัวนึงมันจะพอกิน โอ้มีแค่ผักถั่วมั้ยฮะ
มันอวบ
อืม
พอดีย่างไปล้างมือ
อืม ถั่ว ตั้มก็อิ่มอยู่แล้วฮะไม่เป็นโคก
อืม
คนโทรมาใส่นะครับ
ก็มันไม่ฝนบ่เนาะ
อืม
บ่ได้กินทำกันร้านตั้มสิบ่แซ่บปะโซ่บ่ พักมัน แซ่บ
เดี๋ยวสิเฮ็ดลองเบิ่งในของข่อยก่อน
ปัตตะกะ
มันต้องลองของจากก่อน
ถ้ามันทีแล้วตับ มันอวบ
แต่เดี๋ยวเป็นโคกแล้ว
เออเอาไว้ตำ
เจ้าเขาจะจำได้พอ เดี๋ยวเนื้อเนาะ
อืม
ไว้อาจารย์มาค่ะ เนี่ยจานไข่ห้อง
อ่า ข้าวกับแจ่วกับครัว
อบไก่ อบไก่บ้าน
อืม เอาไหม
แหวนขึ้นเนี่ย
ก็ทำนี่เนาะเปื่อยก็นี่บ่ได้แซ่บแล้วค่ะ ไก่ได้บ่แม่นหมูค่ะ
อืม กัน พอดีตัว5-6ขีด
เจออยากไปแน่จะสั่งอยู่ค่ะ นี่คือร้านป้าเฮ้ย
เบิดแล้ว
อืม
เราขายหอยแล้ว หอยข้างโล70
อืม
กินบ่ได้บ่สั่งมันหรอก
พวกหอยพวกหยังสิพิษ
อืม
เดี๋ยวก็สิมากินนะ
อืมไง
ครับครับ
แต่อันบ่ได้ว่าน้ำมันเหนียบๆคือไก่เฮาซื้อไก่พัดนั่นบ่
อืม
บ่ได้เหนียบยามหม้อนะเพราะ
ไก่บ้าน
อืม
เนี่ย ปีกบน บ่ใหญ่ตรงนึงนะซ้ำนกไก่หน้า
สองตัวโลกว่า
วิธี
2 ตัวโล
แซ่บ
ตัวนี้ค่าเกียร์มัน
จำแจ่วแต่ เอ้า
เจ้าหน้าที่เหรอ
แซ่บแล้ว
ซ้ำนี้มันบ่
อืมบอก
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้พี่น้องขอบคุณได้หลายและขอบคุณทุกการรับชมนะคะ